สวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้มาพ้อก้อยแล้วจ้ามื้อนี้จะพามาเก็บสลัด เก็บสลัดจ้า เก็บสลัดไปแบ่งพี่คนไทยเนาะมันบ่ได้ปลูกหลายดอกจ้าแต่ว่าปลูกกะปลูกไอ้ถุงปลูกหนึ่งอะแต่ว่ามันตอนนี้กำลังงามกินบ่ทันเสียดายจ้ะก็เลยจะเก็บไปแบ่งเพิ่นกินเนาะ ของก้อยบ่ได้ตัดเป็นกอนะจ้าก็เก็บเป็นใบเอา มีทั้งสีเขียวมีทั้งสีม่วงนะจ๊ะ แต่ว่าสีเขียวนี่บ่ค่อยหลายปานใดสีเขียว สีเขียวไม่ค่อยสวย แต่ว่าสีม่วงสวย มีทั้งแบบเป็นใบแบบนี้แล้วก็ ใบหยิกเลยนะจ๊ะ สวย มื้อนี้ท่านได้รดน้ำ ปลูกไว้พอได้เก็บกินเนาะ ความสุข <laughs> ได้ปลูก ก้อยเป็นคนบ่ค่อยมักกินผักจ้ะก็เลยปลูกผักบ่หลายอย่างเนาะปลูกแต่สลัด สลัดมักกินสลัด กินกับลูกชิ้นกินกับปอเปี๊ยะ เลยปลูกผักที่ตัวเองชอบ กะก้อยบ่ค่อยมีสถานที่นะจ๊ะบ้านบ่มีสวน สวนไม่ใหญ่ไม่มีสถานที่ปลูกผักก็เลยบ่ค่อยได้หลาย วัวอะไรเนี่ย เก็บได้หลายละ นี่นะจ๊ะทุกคน ผักสลัดที่เก็บ <laughs> เอาไปส่ำนี้นะจ๊ะ ก็ยังเหลืออยู่เนาะ เหลือไว้ให้เขาออกใบใหม่เนาะ จ้า ได้แล้วจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะจ้า พามาเก็บผักสลัดอยู่สวนหน้าบ้าน สวนน้อยๆ จ้า ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจนะจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังให้กำลังใจจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย